สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นป.5 ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมนะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับครูเอ็กซ์เช่นเคยนะครับ ในรายวิชาดนตรีนะครับ ระดับชั้นป.5 ครับ ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆนำหนังสือเรียนนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูตามคุณครูนะครับ เปิดไปหน้าที่ 129 ครับผม เราจะขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ สร้างสรรค์ดนตรีนะครับ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์นะครับ ตัวชี้วัดที่ 2.1 ป.5/7 นะครับ ใช้ดนตรีร่วมกับกิจกรรมในการแสดงออกตามจินตนาการนะครับ หลายๆคนนะครับก็คงจะนึกภาพตามคุณครูเอ็กซ์ไปแล้วใช่ไหมครับ นะครับ ในการแสดงนาฏศิลป์นะครับที่พวกเราเคยเห็นกันนะครับ ดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์นะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์นะครับ เด็กๆ การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีการนำเครื่องดนตรีมาใช้ประกอบการแสดงอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้การแสดงนั้นสนุกสนานและมีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับทำให้ผู้ชมประทับใจและซาบซึ้งในการแสดงนะครับ ซึ่งการบรรเลงนะครับประกอบการแสดงโขนเนี่ยนะครับเป็นการแสดงที่มีความงดงามในทุกๆด้านเลยนะครับ จึงมีการนะครับนำวงปี่พาทย์นะครับมาบรรเลงประกอบการแสดงนะครับ และอย่างที่2นะครับก็คือการบรรเลงดนตรีนะครับประกอบการแสดงรำและระบำนั่นเองนะครับ การแสดงรำและระบำนะครับจะมีการนำดนตรีและการขับร้องมาบรรเลงประกอบการแสดงนะครับ เพื่อจะทำให้ผู้แสดงสามารถแสดงให้ถูกต้องนะครับตามจังหวะของบทเพลงที่ใช้ในการแสดงทำให้การแสดงนั้นนะครับมีความพร้อมเพรียงนะครับสวยงามนะครับ อย่างเช่นการแสดงระบำไก่นะครับมีการนำวงปี่พาทย์มาใช้บรรเลงเช่นกันนะครับ อย่างที่3นะครับการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมืองนะครับ การแสดงพื้นเมืองเนี่ยนะครับจะมีการนำดนตรีพื้นบ้านนะครับมาใช้บรรเลงประกอบการแสดงเช่นกันนะครับทำให้การแสดงนั้นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ละท้องถิ่น ซึ่งดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงเนี่ยนะครับจะเป็นดนตรีพื้นบ้านที่มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น ท้องถิ่นที่มีการแสดงรำเถิดเทิงของภาคกลางนะครับ และก็การรำกลองยาวของวงภาคกลางเช่นกันนะครับ อย่างที่4นะครับการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละครนะครับการแสดงละครประเภทต่างๆ จะมีการนำดนตรีมาบรรเลงนะครับประกอบไม่ต่างจากการระบำหรืออะไรต่างๆเลยนะครับทำให้การแสดงนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับและผู้ชมเข้าใจในการแสดงมากขึ้น การแสดงอย่างเช่นการแสดงละครดึกดำบรรพ์นะครับละครเรื่องสังทองนะครับมีการนำวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับมาบรรเลงประกอบการแสดงด้วยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับครูเอกก็มีนะครับตัวอย่างนะครับการแสดงโขนนะครับมาให้พวกเราชมกันเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
และต้นเหตุของสงครามแห่งรามเกียรติ์ในตอนยกรบนี้ สืบเนื่องมาจากทศกัณฐ์วางอุบาย ลักนางสีดาพระมเหสีของพระรามไป เมื่อพระรามทราบข่าว จึงรีบยกทัพพร้อมด้วยพระลักษณ์น้องชาย รวมถึงหนุมานทหารเอก และเหล่ากองทัพวานรเร่งออกติดตามโดยทันที
ชุดโขนสวยเนาะ
พระรามจะเสื้อสีเขียว พระลักษณ์สีเหลือง
ดูง่ายๆนะ แต่มันไม่ใช่เป็นง่ายเลยนะ
อย่างเงี้ยนะคะเรารีบหมุนได้ด้วยอ่ะ
ถูก หนุมานตลก
เออ โอ้
อุ๊ย สวย อันนี้สวย
เจ็บ เจ็บบาดเจ็บ ทศกัณฐ์บาดเจ็บ
อ๋อเหรอ
เออ เออ
โอ้ย
โอ้โห
ตาย ตาย ตาย
อย่าบอกนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ดูแล้วเพลิดเพลินกันเลยใช่ไหมครับ สำหรับใบงานความรู้นะครับ เด็กๆ สามารถเสิร์ชหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในลิงก์ที่คุณครูเอ็กซ์แปะไว้ได้เลยนะครับ ครูเอ็กซ์ขอสรุปนะครับ เนื้อหาของการแสดงดนตรีนะครับ บรรเลงประกอบนาฏศิลป์ในประเภทต่างๆ นะครับ ที่อยู่ข้างต้นนั้นนะครับ ก็คือนะครับ หากเราใช้ดนตรีนะครับในการบรรเลงการแสดงนาฏศิลป์นะครับ ก็จะทำให้การแสดงนั้นมีสีสันและมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทำให้ผู้ชมมีความเข้าใจและลึกซึ้งตามๆ ไปด้วยนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูเอ็กซ์ไม่มีการบ้านให้นะครับ แต่ให้พวกเรานะครับไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ในลิงก์ที่คุณครูเอ็กซ์แปะให้นะครับใน Google Chrome นะครับ อย่าลืมไปเข้าไปทำกันนะครับเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะครับครูเอ็กซ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ